การจัดกระบวนการเรียนรู้ GPAS 5 Steps ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning เพื่อพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ เรื่องไอศกรีมหรรษา ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 นางสาวนิตยา วรรณคำ ตำแหน่ง ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสุรศักดิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เด็กทำไอศกรีมจากนมโดยไม่ใช้ตู้เย็นได้ 2. เด็กมีทักษะวิทยาศาสตร์พื้นฐาน 3. เด็กสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ กิจกรรมการเรียนรู้ GPAS 5 Steps และ Project Based Learning ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกันกับการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning สำหรับหน่วยการเรียนรู้ไอศกรีมหรรษา เป็นการนำหลักการของการจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning และ GPAS 5 Step มาบูรณาการร่วมกัน ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยให้ได้มากที่สุด Define ระบุประเด็นที่สนใจ ครูและนักเรียนสนทนาเกี่ยวกับประเด็นที่สนใจและอยากเรียนรู้ โดยในขั้นตอนนี้จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เด็กๆสนใจและนำมาลงคะแนนคัดเลือก เรื่องหรือประเด็นที่มีคนสนใจมากที่สุดในแต่ละครั้ง เพื่อนำมาจัดกระบวนการการเรียนรู้ GPAS 5 Step ร่วมกับจัดการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning Step 1 Gathering ขั้นสังเกต รวบรวมข้อมูล Plan วางแผน ในการจัดการเรียนรู้แบบ GPAS 5 Step และการเรียนรู้แบบโครงงาน Project Based Learning มีหลักการที่คล้ายกัน สังเกต รวบรวมข้อมูล รวมทั้งการวางแผนการทำงาน เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ และนวัตกรรมตามทฤษฎี Constructionism จากประเด็นสถานการณ์ที่กำหนดขึ้นด้วยตัวเอง ขั้นตอนนี้จะทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่ต้องการจะเรียนรู้ เช่น เด็กร่วมสนทนาเกี่ยวกับเรื่องไอศกรีมจากประสบการณ์เดิมของเด็ก จากการสอบถามผู้ปกครอง จากอินเทอร์เน็ต และนำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนความรู้กัน Step 2 Processing ขั้นคิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ เด็กนำเสนอข้อมูลเรื่องไอศกรีมชนิดต่างๆ ที่ได้จากการศึกษา วิเคราะห์ผ่านกิจกรรมศิลปะ เพื่อให้เด็กคิด ออกแบบไอศกรีมตามจินตนาการ และนำเสนอหน้าชั้นเรียน Step 3 Applying and constructing the knowledge ขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังปฏิบัติ Do ลงมือปฏิบัติ ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะร่วมกันทำไอศครีมจากนมโดยไม่ใช้ตู้เย็น แต่ว่าใช้วัสดุในการทำไอศครีมที่หลากหลายและแตกต่างกัน คือ หม้อ ถังน้ำแข็ง และถุงพลาสติก โดยร่วมกันสรุปสิ่งที่เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติร่วมกัน Step 4 Applying the communication skill ขั้นสื่อสารและนำเสนอ Do ลงมือปฏิบัติ Review การทบทวนการเรียนรู้ Present การนำเสนอ ซึ่งในขั้นตอนนี้เด็กๆจะนำผลงานของกลุ่มตนเอง โดยการอธิบายขั้นตอนการทำไอศครีมจากนมโดยไม่ใช้ตู้เย็น และปัญหาในการทำงาน โดยนักเรียนจะร่วมกันอภิปรายสรุปเกี่ยวกับวิธีการทำงาน ให้เห็นการคิดเชิงระบบ และวิธีการทำงานที่มีแบบแผนหน้าชั้นเรียน Step 5 Self-regulating ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ Present การเผยแพร่ประโยชน์ ซึ่งในขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้าย เด็กๆจะร่วมกันปรับปรุงผลงานตามคำแนะนำให้ดีขึ้น และจัดแสดงผลงานที่ปรับปรุงเสร็จแล้ว โดยนักเรียนประเมินตนเองจากการลงคะแนน และคุณครูบันทึกคำพูด ลงชาร์ต ความรู้สึกหลังการเรียนและหลังการทำกิจกรรมในประเด็นต่อไปนี้ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไร นักเรียนมีส่วนร่วมกิจกรรมในกลุ่มมากน้อยเพียงใด เพื่อนนักเรียนในกลุ่มมีส่วนร่วมจากกิจกรรมในกลุ่มมากน้อยเพียงใด นักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัว และสังคมทั่วไปได้อย่างไร จากนั้นแลกเปลี่ยนตรวจสอบขั้นตอนการทำงานทุกขั้นตอนว่า เด็กๆสามารถเพิ่มคุณค่าไปสู่สังคม เกิดประโยชน์ต่อสังคมให้มากขึ้นกว่าเดิม ในขั้นตอนใดได้บ้าง สำหรับการทำงานในครั้งต่อไป การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ Knowledge ด้านความรู้ 1. นักเรียนสามารถทำไอศครีมจากวิธีการที่ตนเองเลือก วิธีการประเมินเครื่องมือ แบบสังเกต เกณฑ์การประเมิน ผ่านเกณฑ์การประเมิน70%ขึ้นไป Process ด้านกระบวนการ 2. นักเรียนสามารถบอกขั้นตอนการทำไอศครีม รู้จักการสังเกต ตั้งสมมุติฐาน คาดคะเน และแก้ปัญหา วิธีประเมิน เครื่องมือ แบบประเมินชิ้นงาน เกณฑ์การประเมิน นักเรียนมีชิ้นงานผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีขึ้นไป Attribute ด้านคุณลักษณะ นักเรียนมีวินัยและมุ่งมั่นในการทำงาน วิธีประเมิน เครื่องมือ แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงานรายบุคคล ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เกณฑ์การประเมิน นักเรียนมีพฤติกรรมด้านเกณฑ์การประเมินระดับดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมผลงาน สวัสดีค่ะ